ฮะ
วันนี้นะคะเรามีสาวหน้าใสสไตล์เกาหลี
ยังไง
ซึ่งนางโกอินเตอร์ในต่างแดนมาด้วย
อื
อ้าวก็ซุปตาโกอินเตอร์ก็เพิ่งมารายการเรามีใครเพิ่มอีกหรือ
ม ใช่มีอีกเหรอ
อืมมีอีก
ฮะ
อืม
ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะสวยจะใสขนาดไหนนะคะ ขอต้อนรับนะคะ น้องออมสุชาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ะ
สวัสดีจ้า
สวยใสสุดๆเลยเนาะ
เป็นยังไงคะ
เออ
เกาไหมคะ งานเกาไหมคะ
เออมากเลยหลี
เกาหลีเลย
ค่ะ
คือแปลกนะเวลาดาราไทยนะไปทำงานประเทศไหนหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับประเทศนั้นนะ
เออ ก็จะเป็น
จะหน้าเป็นประเทศนั้นไปเลยนะ
มันเหมือนออสโมซิสมะ
เหมือนพอไปอยู่จีนก็หน้าคล้ายๆคนจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ อพอไปเกาหลี
เออ
ก็ก็เหมือนเกาหล
ก็
เกาหลีเออจริงเหมือนเลยเนาะ
เอี อพอกลับมาอยู่ไทยก็หน้าไทยละ
อ่ะ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนค่ะเป็นดาราที่ไปโกอินเตอร์ที่ดังในต่างประเทศคุณเล่าให้ฟังหน่อยสิบอกโอ้โหแฟนคลับคุณไม่ว่าจะเกาหลีหรือจีนล้นหลามมากเลยใช่ไหม
Hello，大家有秩序一点。
จริงๆจะเรียกว่าอะไรความแบบความโชคดีอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะที่ผลงานที่ได้ทำอะค่ะเป็นเป็นที่รู้จักของคนจีน
อืมอืม อ่า
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วคือคนจีนเนี่ยคือเขามีมีจำนวนเยอะใช่ไหมคะ
ใช
ใช่
ก็ก็จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็คือเหมือนประเทศนั้นก็จะรู้จักเราไปด้วย
่
เราเริ่มไปเป็นที่รู้จักไปดังเอาตอนไหนอะ
ตอนที่เล่นหนังเรื่อง Yes or No อะค่ะเป็นหนังที่เป็นเรื่องของหญิงรักหญิงใช่ไหมคะ
อ่า
เออใช่ใช่
แล้วคนจีนก็จะชอบหนังเรื่องนี้มากทำให้แบบว่าเออ
เออเออเออ
เหมือนได้ไป fan meeting ที่
อ่า
อืม
จีนแล้วก็ฮ่องกงไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วมีผลงานอื่นๆต่อเนื่องมาอีกไหม
ต่อเนื่องก็คือ Full House ค่ะ
อ่า
อืม
ก็ยิ่งทำให้เหมือนหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะรู้จักเพิ่มมากขึ้น
แล้วกระแสคู่จิ้นไง กับไม้ที่นู่นที่นู่นเขามีด้วยไหมคะ
ก็มีนะคะ
เออเขาก็จิ้นเหมือนกันใช่ไหม
ยังไงเหรอ
มีแฟนคลับคู่ก็มีค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
คือก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแฟนคลับคู่ที่เป็นออมตินา
เออ
อืม
อ่าเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงสองคนใช่ไหมคะ
เออเออ ผู้หญิงอ่า
อืมอืมอืม
ตัวเล็กๆก็ไป on tour กันละครเรื่อง Full House ก็จะมีออมกับไม้ล่าสุดก็ไปที่เซี่ยงไฮ้กับกวางโจวค่ะ
อ่า เออเออ
อืมอืม
ไปจัดเหมือนคล้ายๆกับ คอนเสิร์ตเล็กๆก็กึ่ง fan meeting ด้วย
เออ แล้วอย่างนี้เวลาเราต้องไปเจอแฟนๆนี้เราก็ต้องพูดภาษาจีนร้องเพลงจีนอะไรอย่างนี้ไหม
อืม
มันจะมีเพลงหากินนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> แล้วมีบ้างแบบไปก็ร้องเพลงจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
ร้องเพลงอะไรเพลงอะไรเพลง
เออ
月亮代表我的心ค่ะ
อ่ะเราไม่รู้เรื่องหรอกเธอ
อะไรอ่ะ ไหนสักนิดสิสักนิดสิอยากได้ยังไงอ่ะ
ยาวมาก
啊，你问我爱你有多深，我爱
ว่าไอ
โฆษณาไงใช่ไหม
你
ใช่
有จีฟัน ค่ะ
เออ
อ่า แล้วพูดภาษาจีนได้ยังไง
นิดหน่อยอะค่ะแต่ว่าแบบว่าพูดแบบคล่องเลยไม่ไม่ค่อยได้ค่ะ
อืมอืม อืมทักทายได้
ทักทายได้
ใช่แบบต้าเจี้ยหาวอะไรเงี้ย
อืม
อ่าแล้ว
ได้
แล้วแล้วเกาเออเกาหลีอะ
เกาหลีเกาหลีเกาหลีได้ไหม
เกาหลีไม่ค่อยได้
อ๋อละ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 
เหรอ
เกาหลียากค่ะ
ฮาชองชโยเลยนะอะไรวะ
เออ อันยองฮาเซโย
เอออันยองเซโย
อันยองฮาเซโยเออ
ค่ะ
อ่ะแต่เห็นว่าตอนนี้เซ็นสัญญากับจีนไปแล้ว
ได้อยู่
แล้วอย่างนี้เราต้องไปเล่นละครกับเขาตลอดเลยหรือเปล่าอะคะพอเซ็น
ค่ะ เออจริงๆเขาก็มีโปรเจกต์มาให้ค่ะคือเขาก็จะเหมือนเสนอว่าเออเรามีโปรเจกต์นี้นะคุณสนใจหรือเปล่าคือ
อืมอืม
ออมออมดีตรงที่ว่าเอ้ยออมออมขอร่วมร่วมตัดสินใจด้วยว่าถ้าเกิดจะให้ออมทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ขอเราได้เลือกด้วย
ขอแชร์ความคิดเห็นใช่ค่ะ
อ่าอ่า
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่มีโปรเจกต์หลักๆที่เป็นแบบหนังละครอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็เราก็มีงานที่ไทยอยู่อะค่ะ
อ่าอ่า อ่า
อืมทำงานกับไทยกับทำงานกับต่างประเทศเนี่ยมันความแตกต่างมันเห็นชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
เป็นไงเป็นไง
เออตรงไหนอ่ะ
อย่างแรกเลยเรื่องภาษาใช่ไหมคะบางที
อืม
อืม
มันอาจจะมีการ miscommunicate บ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะ
อืมอืมอืม
อืม
ว่าเราเราสื่อสารยากจริง
อืมอืม
นอกจากภาษาล่ะระบบการทำงานอะไรของเขาอ่ะ
ๆออมเคยไปรายการทีวีที่นู่นใช่ไหมคะสมมติเหมือนรายการเหมือนสามแซ่บอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
คือต้องไปซ้อมก่อนหนึ่งวันซ้อมสัมภาษณ์ซ้อมสัมภาษณ์ใช่ค่ะ
ซ้อมอะไรอ่ะ ซ้อมสัมภาษณ์อ๋อเขาจะมีคนมา
จริงๆมีมีพิธีกรมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพิธีกรตัวจริงไหม
แต่ว่าไม่ได้แต่งตัวจริง
ตัวจริงค่ะแต่ว่าไม่ได้แต่งตัว
อ๋อย ถ้าฉันไปทำงานจีนละเธอ
อ๋อ
ฉัน
<laughs>
เออทำสองเท่านะ
ทำงานสองวันนะแล้วเราได้เงินสองจ็อบมาสอง
ไม่ค่ะแต่ว่า
อ่ะงั้นไม่ไปละ
<laughs> แต่ว่ามันก็เหมือน double ขึ้นกว่าที่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ อ่ะงั้นไป
อืม
เปลี่ยนใจง่ายอย่างเงี้ยแหละ
เออก่อนไปอ่ะภาษาให้ได้ก่อนแหม
ๆแต่เขาก็ consider ว่ามันเป็นจ็อบเดียวกัน อืม
หัวไอ้มีได้อยู่
หนีไอ้ายบอกมา
แต่ว่า
คุณรักฉันไหม
เออ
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 เนี่ยไอ้หวอมาเออ
นี่มีชื่อจีนกับเขาบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
มีค่ะมีค่ะชื่อว่าหลีไหน่าค่ะ
มีเหรอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
มีแปล
เหมือนหลีอะค่ะมาจากแซ่ออมก็คือออมมีแซ่
เออ
ทางฝั่งแม่จะเป็นแซ่หลีไหน่าก็มาจากเหมือนเป็น
อ๋อ มัน
เออผู้หญิงตัวเล็กๆที่แบบสวยงามแล้วก็มีคำว่าท้องทะเลอยู่ในนั้นนะคะ
อ๋อเออ อ๋อ
ว่าฉันอยากมีชื่อจีนบ้างอ่ะ
อ่ะดิฉันว่านะสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้องออมเนี่ยเขาไปโด่งดังในต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าเขามีความสวยใสสไตล์งานเก่าอย่างที่บอก
อ่าถูก
เออ
มีวิธีดูแลผิวหน้าผิวพรรณยังไงเพราะว่าทำงานก็เยอะเดินทางก็เยอะอีกทำไมถึงไม่
เออ นะ
หน้านาง
<laughs>
ทำไมนางถึงไม่
ใสมาก
มาก
โทรมเออนางมี
นะ ไม่ต้อง
หน้านาง
เคล็ดลับ
เมคอัพ
ใส
อะไร
เยอะเลยนะ
มากนี่พูดจริงนะออมแต่งหน้าน้อยมากอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือตาแบบแทบไม่มีสีอะไรเลยเนาะ
ใช่เผยผิวอะสุดๆอะ
ค่ะ
เออ
คือแบบว่าเหมือนต้อง ต้องดูพื้นฐานของเราก่อนนะคะคือออมอะเป็นคนลองแต่งหน้าเยอะแล้วแบบไม่ไม่เข้าอะค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ใช่ก็เลยรู้ตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องเราต้องแต่งหน้าน้อยเพราะฉะนั้นเราต้อง
เอออ่อน
ดูแลผิวหน้าเยอะๆก็พยายามแบบทำความสะอาดผิวหน้าให้ได้เยอะมากที่สุดแล้วก็พยายามบำรุง
อ่า เออเออ
ให้ได้เยอะที่สุดอะค่ะเราแต่งหน้าเยอะไม่ได้มันก็จะปกปิดไม่ค่อยได้เยอะใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องเผยเผยผิวก็เลยต้องให้ผิวจริงอะดีที่สุด
ใช่ ต้องให้ผิวดีมาจากข้างใน
ๆอืม
นี่นี่นี่วันก่อนเขาจะมาอัดรายการนะจ๊ะ
ทำอะไรมา
ขอมาร์คหน้าซะหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่เด้งสมกับเป็นรายการสามแซ่บปัง
ค่ะ
เอ
ปังปังตื่น
อ่
อ
มาเด้นดึงดัง
า
ทันที
<laughs>
การมาร์กหน้าช่วยเราได้
อืม
ช่วยได้ดีมากเลยค่ะคือ
เออ
การมาร์กหน้าเนี่ยค่ะเป็นการฟื้นฟูผิวในระยะที่สั้นๆ สมมติออมนะคะแบบทำงานมันเหนื่อยมาก
อืมอืมอืม
การทาครีมบำรุงเป็นอะไรที่เราทำทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่สมมติในวันนี้ออมมีแบบเหมือนงานที่ออมคิดว่ามันพิเศษสำหรับเรา
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็คืนนั้นเนี่ยออมก็จะมาร์กหน้าเพื่อ
อ๋อ
ฟื้นฟูผิวหน้า
อ่า
ตื่นมาก็จะเด้ง
เออ
อืม
แต่งหน้าง่ายขึ้นหน้าไม่
เออ
อืม
โทรมแล้วก็ผิวก็จะชุ่มชื้นค่ะ
อืมอืม
มาร์กนานไหมอย่างเงี้ย
อืม
ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอะค่ะ
อืมอืมแล้วต้องใช้บ่อยไหม
ก็โอเคเนาะฉ่ำเนาะ
เออออมใช้ประมาณอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วการมาร์กหน้าค่ะมันทำบ่อยก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
เหมือนเราเพิ่มขั้นตอนของการดูแลขึ้นไปอีกแค่นั้นเอง
อ่าอ่ามันจะได้ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นเนาะ
เออ
ก็อย่างตัวที่ออมเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือ Snail White ค่ะ
อ่าอ่า
อ่า
Mask Shot อันนี้แนะนำเลย เพราะว่าใช้ใช้เองแล้วรู้สึกว่า เราใช้แล้วดีแล้วอยากบอกต่อค่ะ
อ่าอ่า
อืมอืม
คือแผ่นมาร์กอะค่ะจะเป็นแผ่น cotton
อ่า
อืม
แล้วก็จะมีความชุ่มชื้นของเมือกหอยทาก
อ่าอ่า
ค่ะ เวลาที่ออมมาร์กไปเนี่ยค่ะมันจะซึมอะค่ะ
อืม
อืมอืมอืม
อืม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 
พอซึมเข้าผิวหน้าแล้วแผ่นมาร์กอะมันจะค่อยๆแห้ง
อ
อ๋อ
ใช่แล้วพอเราเอาแผ่นออกมาเนี่ยหน้าเราก็จะชุ่มชื้น
ื ม ปึ๊บ
เด้ง
อ๋อ
เออ
เด้งค่ะทันทีเลย
เออ ที่แบบตบแล้วดึง
อืม
ตอน
ดึง
ดึงดึงดึงไหม
แล้วดึงดึง
ดึงเออ
เหรอ
วันนี้ก็เลยมีมาฝากพี่ๆทุกคนค่ะ
จะ ว้าย
ขอบคุณ
นี่
มาปุ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มาเลยอ่ะ
เอามาฝากพี่ๆค่ะ
เดอะเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนหนึ่งแพ็คอย่างนี้มีกี่อันอ่ะ
มีห้าแผ่นค่ะ
โอ้โหเธอ
สี่อันเอง
สี่สิบแผ่น
ยี่สิบ
อ่ะมัวแต่ทะเลาะกันมัวแต่ทะเลาะกัน เมื่อกี้น้องออมเขาบอกว่างานในเมืองไทยเนี่ยแน่นมากๆแสดงว่าเร็วๆนี้อาจจะต้องมีงานให้ชมอีกใช่ไหมคะ
กำลังจะเปิดกล้องค่ะละครช่องสามของพี่ไก่วรายุทธเรื่องแรงตะวันค่ะเล่นกับพีทพัชราค่ะ
ค่ะ อื
เป็นแนวไหนอ่ะ
ม
วัยรุ่นสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าขออุบไว้ก่อนนิดนึง
อ่าอ่า อ่าโอเค
เออ ต้องติดตามกันว่าอย่าง
ค่ะ
ติดตาม
นั้นทีเดียว
ติดตามกันค่ะ
ละคร
วันนี้ต้องขอบคุณน้องออมมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแซบกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของฝาก
ขอบคุณค่ะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ I love ดี ไอ วาย by พนิดา พีมิท Alberta Ferretti Emporio Armani Club ยี่สิบเอ็ด เครื่องประดับ The Wonder Room Beauty Gems รัดเกล้า So and Gravit เทวันดาราแกลเลอรี่ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะคุณผู้ชมคะพบกับเราสามแซบได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายโมงวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้